สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรนิวคาสเซิลนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาบ่ายๆกันนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับ หลากหลายมากนะครับ เกมอุ่นเครื่องนี่ก็ชนะ กลาสโกว์เรนเจอร์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะถือว่านิวคาสเซิลนะครับเปิดเกมได้ดีนะครับ แต่ที่แต่ที่แน่ๆนะครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกก็จริงอยู่นะครับ แต่ Financial Fair Play กฎนี้นะครับยังคุมนิวคาสเซิลคุมการใช้เงินนะครับนิวคาสเซิลเพิ่งเซ็นสัญญาได้แค่โตนาลี่นะ แต่ดีลอื่นน่ะเซ็นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรนิวคาสเซิลกันในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของนิวคาสเซิลการเรื่องกฎ Financial เหลือเวลาอีกสามสัปดาห์นะครับนิวคาสเซิลจะต้องอ่าเริ่มเริ่มเกมพรีเมียร์ลีก แล้วก็มีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แน่นอนครับการเสริมทัพนะครับยังไม่สามารถที่จะทำได้เต็มสูบนัก เพราะกฎ Financial Fair Play นะครับจริงๆแล้วนิวคาสเซิลเองอะนะครับก็ถูกล็อกไว้นะด้วยจำนวนการใช้เงิน นิวคาสเซิลสนใจนักเตะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาวิบรานส์นะครับ แต่ต้องขายผู้เล่นออกไปด้วย นั่นก็หมายความว่าตัวเลขในสโมสรเนี่ยถ้าจะไม่ให้ผิดกฎนะครับ เขาก็ต้องที่จะ อ่าเหมือนกับว่าไงอ่ะขายซื้อ ต้องใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในกฎ Financial เนี่ยนะครับส่งผลแน่นอนต่อการที่จะต้องเซ็นสัญญากับผู้เล่นบางรายนะครับ ประเด็นคือจะทำอย่างไงนะครับจะทำอย่างไงเพื่อให้กฎเนี้ยมัน มันมีผลต่อทีมน้อยที่สุดคงไม่พ้นเรื่องของการขายผู้เล่นออกไปนะครับซึ่งต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลยังไม่สามารถเสริมทัพได้เต็มสูบนะครับ แน่นอนครับกลุ่มทางซาอุดิอาระเบียนะครับกองทุนสาธารณะแห่งซาอุดิอาระเบียหรือตัวย่อ พี ไอ เอฟ นะครับบางเรื่องต้องทำให้ถูกต้องนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกลุ่มคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกโดยเฉพาะเจ้าชายบินซาลมานนะครับก็ต้องใช้เงินให้ถูกตามกฎพรีเมียร์ลีกนะครับนี่นะครับโดนคุ้มหมดเลยแจ้งเรื่องราว กฎ Financial ก่อนประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอเลเซนแม็กซิแมงนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอานาลีนะครับ แม็กซิแมงนะครับกำลังเปิดการคุยกันอยู่นะครับก็คือเขาจะขายอเลเซนแม็กซิแมงไปนะครับ กฎ Financial เนี่ยนะครับมันมีระดับของมันอยู่นะครับคือคือสโมสรอานาลีตอนนี้นะเขาจะเซ็นสัญญากับอเลเซนแม็กซิแมง เอ็ดดี้ฮาวนะครับกำลังเจรจาในการให้เขาไปอยู่กับสโมสรอานาลี แต่ดูเหมือนว่านะครับมันจะมีรายละเอียดบางข้อที่เกี่ยวกับกฎนะครับ ต้องขายผู้เล่นออกไป ถึงจะเซ็นใหม่ได้ นะครับนี่คือกฎสำคัญเลยฮาวิบรานส์เนี่ยนะครับดีลเนี้ยตกลงกันละ แต่ต้องขายแม็กซิแมงออกไปนะครับกฎ Financial ติดตัวนี้ทุกทีมนะครับต้องขายออกไปดังนั้นสโมสรอาลีนะครับจึงเป็นความหวังสำหรับอาริเซนแม็กซิแมงที่เขาต้องการออกไปอะนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับแฟนถามว่าโอเคไหมขายแม็กซิแมงอ่ะก็โอเคอยู่นะครับในขณะที่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าการที่สโมสรอย่างอันอาลีเนี่ยให้ความสำคัญกับแม็กซิแมงอะนะครับ มันต้องคือมันจะได้หลุดกฎ และจะได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นคนอื่นได้ กฎ Financial เนี่ยต้องแลกไม่งั้นนะเราอะจริงๆแล้วเราไม่อยากเสียเขาไปหรอกแต่ต้องแลกเพราะเราก็ได้อยากอยากจะได้ฮาวิบรานส์เหมือนกันนะครับนิวคาสเซิลนะครับมีเงินใช้ได้แน่นอนเลยนะครับก่อนหน้านี้เขาใช้เงินไปสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์ ในการเซ็นสัญญากับบรูโน่ กิมาไรส์อเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนใช้ไปสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์วันนี้โตนาลีอีก ห้าสิบห้าล้านปอนด์ และหลังจากนี้นะครับการคือเขาต้องขายละ ต้องขายมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับฮาวิบรานส์ครับก็จะกลายเป็นตัวแทนของแม็กซิแมงที่จะจบในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับแม็กซิแมงนะครับเล่นให้กับสโมสรนิวคาสเซิลไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นัดยิงไปสิบสามประตูยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์นะครับก็มาอยู่กับนิวคาสเซิลในปีสองพันสิบเก้านะครับฤดูกาลที่แล้วยี่สิบห้านัดยิงไปหนึ่งประตูห้าแอสซิสต์นะครับส่วนฮาวิบรานส์เองนะครับก็ถือว่าเป็นการซื้อที่ฉลาดของเอ็ดดี้ฮาวด้วยแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ นักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์นะครับนิวคาสเซิลเพิ่มนักวิเคราะห์ในสถาบันอะคาเดมี่นะครับ จอร์แดนดิวิสัน มาทำหน้าที่นักวิเคราะห์สำหรับทีมเยาวชนเยาวชนรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เขาเองเนี่ยจอร์แดนดิวิสันเนี่ยเขาก็เป็นอดีตเด็กนิวแหละเด็กนิวคาสเซิล นะการการเล่นฟุตบอลครั้งแรกนะ เป็นเป็นอะคาเดมี่ของนิวคาสเซิลน่ะวันนี้นะครับเขาเติบโตละและเขาก็กลับมางานกลับมาทำงานที่นิวคาสเซิลในตำแหน่งนักวิเคราะห์นะครับแน่นอนครับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเป็นอดีต จริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้เล่นของลีดส์ด้วยนะ ทีนี้การกลับมาทำงานที่นี่นะครับเขาก็บอกว่าเขากลับมาทำงานกับสโมสรในวัยเด็กของผมนะครับผมรอคอยที่จะช่วยให้สถาบันแห่งนี้ก้าวหน้าต่อไป และตัวของเขานะครับต้องขอบคุณนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดที่เป็นนักวิเคราะห์รุ่น ยู สิบหก ปี และทีมจบอันดับหนึ่งด้วยนะนักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับฉะนั้นนักวิเคราะห์เกมอ่ะนักวิเคราะห์ทีมอ่ะจำเป็นสำหรับทุกสโมสรนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอ่า แอ็กซอลดูเซป แอ็กซอลเดซาซี่นะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับหลังจากที่นิวคาสเซิลนะครับได้เจรจาทุกอย่างเกี่ยวกับเดซาซี่จบแล้วนะครับค่าตัวของเดซาซี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยยังต้องพูดคุยอยู่นะและอย่างหนึ่งเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยครับกับกฎ Financial Fair Play ที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกเนี่ย แน่นอนเดซาซี่เนี่ยจะต้องแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังก็ต้องแข่งกับแมนยูแต่อย่างไรก็ตามนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยต้องกฎ Financial Fair Play คือการขายผู้เล่นอื่นออกไปก่อนนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของมูซาเดียบี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับมูซาเดียบี้กับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับสโมสรแอสตันวิลล่านะครับทุ่มเงินสี่สิบสามล้านปอนด์แล้วนะครับในการปิดดีล มูซาเดียบี้นะครับซึ่งทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นต้องการห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์นะไม่ใช่สี่สิบสามนะครับเวลานี้นะครับในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกว่ายังมีสโมสรอานาเซอร์อีกทีมนะที่จะยื่นแล้วนิวคาสเซิลไม่ยื่นหรอดีลมูซาเดียบี้ ในความเห็นนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยอยากจะเซ็นสัญญากับเดียบี้นะแต่ การติดกฎทางการเงินนะครับถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะมีเงินซื้อแต่ผู้เล่นเนี่ยนะครับ เล่นให้กับอ่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยสามสิบสามนัดเดียบี้นี่นะครับแล้วก็ยิงได้เก้าประตูแปดแอสซิสต์ทีมติดทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเจ็ดนัดนะครับแล้วก็ตัวสำรองยูโรป้าลีกหนึ่งนัดนะเนี่ยคนเนี้ยยอดเยี่ยมนะครับเดียบี้แต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าเท่าแอสตันวิลล่ารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาวิบรานส์นะครับก็ชัดเจนนะครับว่าดีลต่อไปเนี่ยฮาวิบรานส์เนี่ยจะเป็นนักเตะใหม่ของนิวคาสเซิลนะครับในรายงานระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าสถานการณ์ของฮาวิบรานส์ในตอนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับฮาวิบรานส์ยอมรับนะครับว่าเขาเองเนี่ย อาจจะได้ไปอยู่กับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับผลงานของฮาวิบรานส์ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นตัวจริงสามสิบสองนัดเป็นตัวสำรองสองนัดยิงได้เจ็ดประตูเดี๋ยวนะใหม่นะ จริงๆอ่ะตัวของเขานะครับยิงไปสิบสามประตูทำไปหนึ่งแอสซิสต์ครับเล่นให้กับ สโมสรไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกเกมนะครับก็ทำไปทั้งหมดสามสิบห้าประตูยี่สิบห้าแอสซิสต์นะครับฮาวิบรานส์ก็จะมีสถิติประมาณนี้นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับไม่มีอะไรพลิกโผนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้กับทุกสโมสรที่สนใจนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยโดนปลดออกจากกัปตันทีมนะครับแล้วก็เวลานี้นะการเซ็นสัญญากับสโมสรอื่นโดยเฉพาะสเปอร์นะครับนิวอาร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นตัวเต็งนะครับที่จะคว้าตัวดิวนี้ไปแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาวิชานะครับคาวิชาคาวาสเตเคเรียนะครับล่าสุดนะ นิวคาสเซิลเนี่ย ติดกฎ Financial Fair Play และตัวผู้เล่นเองนะครับอาจจะต้องย้าย ในรูปแบบอื่นๆเอาถ้าจะย้ายนะตอนนี้นะครับ ในสื่อเขาบอกว่าค่าตัวของไอ้คาวิชาจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดล้านปอนด์จริงเหรอนะครับถ้าใส่ตัวเลขนี้ไว้นะกฎ Financial มาตรวจนะเรียบร้อยนะครับยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องจัดการเรื่องการขายก่อนด้วยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่ามันมีเรื่องราวของพูลิสิตอะนะครับแต่ว่าคริสเตียนพูลิสิตผมคงจะไม่ ไม่โฟกัสนะ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยครับเป็นเรื่องราวของอ่าบูโน่กิมาเดี๋ยวนะบูโน่กิมาไลส์เนี่ยมีความสนิทกับลูคัสปาเกต้า วันนี้นะครับแหล่งข่าวจาก ซิกฟุต ทู นะครับรายงานว่าสโมสรนิวคาสเซิลนะครับต้องการที่ยื่นข้อเสนอนะครับลูคัสปาเกต้าในซัมเมอร์นี้เลยนะครับดาวเตะชาวบราซิลคนนี้นะครับเป็นเพื่อนสนิทกับบูโน่กิมาไลส์ครับก็ อาอันจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเวสต์แฮมไม่ต้องการขายหรอกแต่ถ้าตื้อมากๆนี่ก็ไม่แน่นะครับค่าตัวในการย้ายทีมเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เขาได้ค่าเหนื่อยแสนสามใช่ไหมค่าตัวในการย้ายทีมไม่ได้เขียนปรากฏไว้นะครับการย้ายทีมต้องมีค่าตัวที่เหมาะสมแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรนิวคาสเซิลนะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของเอ็ดดี้ฮาวนะครับที่ติดกฎ Financial Fair Play นะครับคือหลักการง่ายๆคือขายก่อนซื้ออย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เรื่องราวของอเลเซนแม็กซิแมงนะครับก็เตรียมอำลาทีมนะครับเรื่องราวของจอร์แดนดีวิสันนะครับนักวิเคราะห์นะนักวิเคราะห์นี่สำคัญมากเลยก็จะมาวิเคราะห์ให้กับนิวคาสเซิลนะครับแอสซอนเดอร์เซซี่นะครับจะต้องใช้เงินประมาณห้าสิบล้านยูโรนะครับคำถามคนเซ็นใครก่อน มูซาดีบี้ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่แน่เนี่ยฮาวิบรานส์เนี่ยเป็นดีลที่เขาต้องต้องเลือกละเพราะจุดประสงค์ของการขายแม็กซิแมงก็คือเซ็นสัญญากับฮาวิบรานส์นะครับเรื่องราวอื่นๆนะครับเรื่องราวของเฮนรี่แม็กควายนะครับก็ก็ก็ย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลก็ได้เหมือนกันเพราะว่าในสื่อเขาก็จับจ้องอยู่แล้วนะเรื่องราวของนิวคาสเซิลนะครับในการที่จะ ต้องไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ต้องจัดการกันดูแล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับนิวคาสเซิลสนใจด้วยนะครับเรื่องราวของนิวคาสเซิลทั้งหมดนะครับผมเรียบเรียงให้แล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรนิวคาสเซิลทั้งหมดในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ